สวัสดี อี พี สาม ค่ะ วันนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เมคอัพแล้วก็บิกินี่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ทะเลกันค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลเลยค่ะ
พอออกมานะคะก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลย ดีมาก อันนี้เอาจริงๆว่า <laughs> รู้สึกเขินนิดนึงเพราะว่าปกติไม่เคยใส่บิกินี่ที่เปิดขนาดนี้มาก่อนนะคะ อันนี้เราออกมาตอนเช้ามากๆนะคะ เจ้าหน้าที่มาเก็บขยะตามริมชายหาดด้วยจะเป็นอันนี้ พวกแบบ เศษขยะกิ่งไม้อะไรแบบนี้ค่ะ เขากำลังทำความสะอาดชายหาดกันอยู่นะคะ ยังยังไม่มีคนลงมาเล่นน้ำเลย ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ พอถ่ายรูปแล้วคือแบบ mood and tone มันดีมาก
มีอะไรบ้างนี่ เป็นข้าวผัด อุ๊ยหอมจังเลยอ่ะ กินข้าวกันค่ะ วันนี้กินเป็นอาหารไทยนะ แกงมัสมั่น น่ากินมาก แกงมัสมั่นของเขาคือเดินผ่านแล้วกลิ่นหอมโชยเลย หอมมาก อาหารที่นี่จะน้อยไปนิดนึงนะคะ ที่ของเมื่อวาน ของเมื่อวานเนี่ยเมนูของเขาจะเยอะมาก แต่ที่นี่จะ น้อยไปหน่อยนะคะ ก็เลยมีตัวเลือก ไม่เยอะ
เดินขึ้นมาได้ นิดหน่อยเหนื่อยแล้วนะคะ ยังเหลืออีกยาวไกล ทางขึ้นแบบอย่างน่ากลัว นี่วิวข้างหลังของเรานะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าถึงครึ่งทางหรือยังนะคะ นี่คือวิวข้างล่างค่ะ สวยมาก และนี่คือทางขึ้นที่ชันมากๆ อันนี้ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปต่อนะคะ เดี๋ยวขอพักอีกสักแป๊บนึงแล้วกัน เอาจริงๆนะ มันไม่ใช่เล่นๆนะ คือสูงและชันมาก อู้น้อง <laughs> น้องแมวมองตลอดเวลาเลยอ่ะ อยากบอกว่าแมวที่นี่เยอะมาก เดินเดินไปตรงไหนก็คือมีแต่แมว ดูน้องวิ่งตามมาทุกคน เรามาถึงข้างบนกันแล้วนะคะ ดูน้องแมวตามมา ตัวเดิมเลยค่ะ เมื่อกี้รีบวิ่งตามขึ้นมา ขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยเลย ให้ดูวิวข้างหลังทุกคน อันนี้มีฝั่งนี้ด้วย แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วย สวยจัง ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะคะ มีฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงนี้เนี่ย มันมัน มันจะเป็นเกาะตรงนี้เนาะ ฝั่งนี้จะแยก แล้วดูสีน้ำทะเล ต่างกัน ที่แรกเราเราพักอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่มีน้ำน้ำทะเลสี สีมรกตอะค่ะ ฝั่งนี้คือเป็นท่าเรือนะคะ ที่เราจะไปขึ้นวันนี้นะคะ อีกสองชั่วโมง เราน่าจะมีแค่ไปดูวิว เพราะว่าไปทำ activity อย่างอื่นมันไม่ทันแล้ว ที่นี่มีเปลด้วยนะคะ อ่าสั่งอาหารหน่อยค่ะ เอาเป็นโกโก้คาราเมลค่ะ
โกโก้ไม่อ่านแล้วก็
เอาโกโก้คาราเมลเย็นหวานน้อย
เย่เย่หวานเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็
โกโก้คาราเมล
เอาเป็นตัวนี้ค่ะ mixed fruit โยเกิร์ต
ค่ะ อิสริ
ตอนนี้มาที่คาเฟ่นะคะ เรามีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่บนเรือทั้งหมดสองชั่วโมงนะคะ เหมือนกับเหมือนกับตอนมาเลย แล้วก็จะนั่งเครื่องบินไปอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็จะถึงกรุงเทพค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปนวดไทยค่ะทุกคน เอาจริงๆป่าว่าเมื่อยมาก มันต้องมีการนวดอยู่แล้ว เพราะว่าวันจันทร์เราต้องไปทำงานนะคะ ที่แรกกะว่าจะฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมนะคะ แต่ว่า เราก็เราเราบอกเราบอกที่ reception ว่าเออฝากกระเป๋าไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปชมวิวแล้วก็กลับมาเอากระเป๋าไปที่เรือต่อ แต่ทีนี้เอ่อพนักงานอ่ะน่ารักมากพนักงานที่วันแรกเอ่อเมื่อวานที่เรามาถึงใช่ไหมคะแล้วเขาขนกระเป๋าไปให้แล้วก็นำทางไปที่โรงแรมใช่ไหมคะคนนั้นแหละเขาบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวเอาไปส่งที่ท่าเรือตอนบ่ายโมงนะก็คือเราขึ้นเรือบ่ายโมงพอดีอ่าเราขึ้นเรือบ่ายโมงครึ่งเขาจะไปส่งที่ขอบคุณค่ะ เขาจะส่งให้เราที่ท่าเรือเลยตอนบ่ายโมงนะคะคือแบบดีมากเลยอ่ะไม่ต้องขนกระเป๋าเองทั้งตอนมาแล้วก็ตอนกลับ สั่งหวานน้อยแต่ก็ยังหวานน่าจะหวานเพราะมันเป็นตัวคาราเมลอะค่ะหวานมากหวานแบบตัดขาเลยเออไม่น่าใส่คาราเมลเลยอ่ะน่าจะสั่งแค่โกโก้ธรรมดาพอใส่คาราเมลไปแล้วมันหวานปกติเรากินหวานอยู่แล้วนะอันนี้ถือว่ามันหวานมากขอบคุณค่ะ
คนไทยใช่ไหม
คนไทยค่ะ กินหกใส่ตัวเองแล้วหนึ่งเรายิ่งเป็นเดรสสีขาวด้วยนะเออสีโกโก้คือชัดมาก นี่ได้มาแล้ว น่าอร่อยเนาะเป็นผลไม้โยเกิร์ตฝนตก <laughs> อยู่ดีๆฝนก็ตก แล้วไม่ใช่ตกเบานะ ตกแรง ตายแล้วอีกสิบนาทีจะต้องไปขึ้นเรือแหละโอ้ยไม่มีร่มด้วยแล้วเราจะต้องรีบไปขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวนะจะไปยังไงอ่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย มันหยุดแล้วอ่ะ แป๊บเดียวนะคะ หยุดแล้ว คนดู ท้องฟ้าโล่งมากนะคะ ฝนตกแดดออก เดี๋ยวจะเดินไปเช็คอินที่ท่าเรือก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรออีก สามสิบ นาทีเรือถึงจะออกค่ะ สวยจัง บ๊ายบายกระบี่ ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือคลองจิหลาดแล้วนะคะ ก็รอแก๊ปที่แรกอะเรา plan ว่าจะไปวัดถ้ำเสือนะคะ เพราะว่า flight บินของเราเนี่ยมีตอนเย็น ซึ่งตอนนี้เรามีเวลาเหลืออยู่ก็เลยกะว่าจะเอ่อไปวัดถ้ำเสือมันใกล้กับเอ่อสนามบินด้วย แต่ตอนนี้อ่ะไม่มีรถไปเลย เหมือนทุกคนเอ่อต่างต่างลงมาจากเรือพร้อมกัน แล้วเขาก็เรียกรถพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้คือไม่มีไม่มีรถ
เอาไปแกงเป็นแกงไตปลาก็มีนะคะ ลูกค้าแค่ผสมน้ำใส่ผัก
มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเช็คอินนะคะ แล้วก็ไปนั่งทานกาแฟรอรอขึ้นเครื่องค่ะ คือจะบอกว่า Grab ที่เนี่ยน่ารักมากนะ อันนี้ต้องโฆษณาให้เขาเพราะว่าเอ่อทุกคนตั้งแต่มาที่นี่ก็คือใช้บริการ Grab ตลอดแล้วเอ่อเขาใจดีมากตอนที่จะมาที่สนามบินใช่ไหมคะเอ่อเขาก็สอบถามว่าเออเป็นยังไงสนุกไหมอาหารอร่อยไหมอะไรเงี้ยอยากซื้อของฝากด้วยไหมแนะนำเป็นแบบแกงไตปลานะอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเออเดี๋ยวพาแวะซื้อฉันก็คือแบบก็เกรงใจเขาพอมาแวะซื้อใช่ไหมเขาก็รอคือแบบเกรงใจเขามากเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้ดูซิว่าเราได้อะไรมา นี่คือของฝากที่เราได้มานะคะ จะมีเป็นเค้ก จะมีเป็นเค้กตัวนี้ใหญ่มากเป็นแบบสามรสนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะขนมปั้นขิดนะคะ แล้วก็ที่เขาแนะนำมานะคะ ก็คือจะเป็นแกงไตปลาเนี่ยซื้อมาสองแบบนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ เขาบอกมันเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงที่ตัวนี้อ่ะจะเก็บได้เป็นปี แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเก็บได้แค่สี่สิบห้าวันนะคะ จริงๆส่วนตัวไม่เคยกินแกงไตปลามาก่อนเลย ก็เลยเอามาแค่สองกระปุกพอ เพราะเขาบอกมันเผ็ดกลัวกินไม่ได้ แล้วก็อันนี้เจ้าของร้านแนะนำมานะคะ ก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ คือพอเขาพาแวะซื้อใช่ไหมอู้คือแบบจะบอกว่าแก๊ปที่นี่บริการดีมากทุกคน เอ่อตั้งแต่มาใช่ไหมคะ มาถึงปุ๊บก็ไปที่เอ่อคลองบางจิหลาด เสร็จปุ๊บเราเปลี่ยนแผนใช่ไหมคะ ก็จากคลองบางจิหลาดไปที่อ่าวนาง ก็คือแบบใช้บริการแก๊ปตลอดเลย เขาน่ารักมาก บางคนก็พาแวะซื้อตั๋ว แล้วก็ค่อยไปขึ้นเรือ คือจริงๆอะแก๊ปที่นี่บริการดีมาก น่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะมากินพิซซ่ากันนะคะอืมอืมอร่อยถึงสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่จอดรถค่ะ ซึ่งที่จอดรถไกลมาก <laughs> ถึงแล้ว คิดถึงน้องจัง ไม่เจอกันตั้งสามวันเนี่ย หมายถึงรถนะ